ก็เดี๋ยวจะมาสอนใช้ indicator ตัวหนึ่งนะครับ หลักการจะคล้ายๆกับ Stochastic คล้ายๆ อาร์ เอส ไอ นะครับ คล้ายๆบวกกับ อี เอ็ม เอ ไปผสมกันนะครับ ให้ไป add indicator ตัวนี้นะครับ บี บี นะครับ ไปที่ indicator ครับ นะมันจะชื่อนี้ บี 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 นี่นะครับ Bollinger Band นะครับ add เข้าไปปุ๊บ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วให้ปรับสีตามตามผมนะ ให้ปรับสีตามนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้สีเหลือง นี่สีส้ม นี่สีเขียว อ่า ทีนี้มาดูว่าทำไมผมปรับสีอย่างนี้ อ่า ลักษณะให้ดูนะครับ วิธีการดูและวิธีการเข้านะครับ กรณีที่กราฟแท่งเทียนนะครับ อยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะครับ ใต้เส้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วถ้ากราฟแท่งเทียนอยู่บนเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ลักษณะทรงนี้ อ่า อันนี้กราฟอยู่บนเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นขาขึ้น สีเนี่ยเราตั้งเอง เดี๋ยวผมตั้งไว้สีนี้นะครับ เหลือง อ่า เขียวเหลืองแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า จำไว้นะครับ กราฟอยู่ใต้เส้นสีเหลืองขาลง กราฟอยู่บนเส้นสีเหลืองขาขึ้นนะครับ แบบนี้ อ่า ทีนี้มาดูวิธีว่าว่าดูยังไงนะครับ มันจะคล้ายๆ อี เอ็ม เอ นะครับ บวกกับ อ่า Stochastic กับ อาร์ เอส ไอ ผสมกันนะครับ อ่า กรณีที่กราฟนะครับร่วงลงมาปุ๊บมาชนเส้น ขอบสีเขียวมันจะเด้งขึ้นเสมอนะครับ นี่ครับ ลงมาชน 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 เด้งขึ้นเสมอเลยนะครับ แล้วเวลาเราเข้าออเดอร์นะครับ มันสามารถเข้าได้สองที่ คือตอนที่กราฟมาชนเส้นเขียวแบบนี้ก็เข้าได้ หรือเข้าตรงกลางนี้ก็เข้าได้นะครับ คล้ายๆว่ามันเกิด oversold นั่นเองก็คือมันร่วงมาจนสุด อาร์ เอส ไอ แล้วมันเกิด oversold ลงสุดแล้วประมาณนั้นนะ oversold นะครับ และทีนี้เวลามันขึ้นไป อ่า ทีนี้เป็นสีแดง ตัวนี้ก็เกิด overbought คือขึ้นไปสุดแล้วนะครับ เมื่อทุกครั้งที่กราฟชนเส้นสีแดง หมายถึงว่าอนุมานได้ว่ามันขึ้นไปสุดแล้วคนจะเทขายนะครับ ขึ้นไปสุดแล้วคนจะเทขายแบบนี้ หลายๆ ครั้งที่มันไปชนเส้นสีแดงแล้วนะครับ กราฟจะร่วง เพราะฉะนั้นให้เราระวังเวลาที่กราฟไปชนเส้นสีแดง อย่างเช่นตัวนี้กาล่านะครับ ไปชนเส้นสีแดงแล้วนะครับ กาล่าก็จะร่วงนะครับ ถ้ากรณีกาล่าร่วงมาถึงเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับร่วงมาถึงเส้นสีเขียวแบบนี้ กาล่าจะเด้งขึ้นอ่าทีนี้เส้นสีเหลืองมีเอาไว้แบ่งนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถ้าอยู่ข้างล่าง กราฟอยู่ข้างล่างเส้นเหลืองขาลง กราฟอยู่ข้างบนเส้นเหลืองขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาไว้ดูอะไร เราเอาไว้ดูที่ เวลากราฟมันเราจะเข้าซื้อและออกออเดอร์นั่นเอง กรณีที่กราฟมันลงมาชนเส้นสีเขียวนะครับ แบบนี้ลงมาชนเส้นสีเขียว เราก็เข้าซื้อได้นะครับ หรืออยู่ตรงกลางเส้นก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปปิดตอนที่กราฟมันพุ่งขึ้นไปชนเส้นสีแดง คือไปชนเส้นสีแดงแดงเนี่ยก็คือเกิด oversold เกิด overbought นั่นเองก็คือมีการซื้อเยอะเกินไปนะครับ จนจนทุกคนมองว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วนะครับเขาก็จะเป็นการเทขาย ตรงข้ามกันถ้าเกิดร่วงลงมามากเกินไปก็เกิด oversold นะครับ คือการขายมากเกินไปก็จะเป็นอยู่ประมาณโซนนี้ oversold นะครับ overbought oversold สอนแล้วนะครับ เพราะนั้นจำไว้ว่ามันเกิด over มันเอาหลักการของการเกิด overbought กับ oversold มามาทำงานนั่นเอง บวกกับ อาร์ เอส ไอ นี่คืออันนี้ตัวนี้คือ over นะครับ oversold นะครับ อันนี้คือ overbought นะครับ มันเอาหลักการของการเกิด overbought และ oversold มาผสมกันนะครับ แล้วเอาหลักการของ อี เอ็ม เอ คือ อี เอ็ม เอ คือถ้าเกิดว่ากราฟลงมาชนเส้น อี เอ็ม เอ จะเด้งขึ้นนะครับ ตรงข้ามกันกราฟขึ้นไปชนเส้น อี เอ็ม เอ ก็จะเด้งลงนะครับ เพราะนั้นเราจะเข้าที่บริเวณนี้นะครับ เราจะขายที่บริเวณนี้นะครับ ส่วนการเข้าออเดอร์เราสามารถเข้าได้สองแบบก็คือเข้าแบบที่เป็นชนเส้นเหลืองไอ้เส้นเขียวพอดี กับกรณีที่ให้มันผ่านเส้นเหลืองไปก่อนก็ได้ อย่างเช่นแท่งนี้นะครับ แล้วเราค่อยเข้าอ่าเพราะนั้นการเข้าออเดอร์ได้สองแบบแบบนี้นี่คือหลักการการใช้งานของตัว บี บี นะครับ